สวัสดีค่ะ พี่ปอเปิ้ลก็อยู่ที่หน้าร้านนะคะ วันนี้เนาะเราก็จะมีตัวที่เป็นงานไฮไลท์นะคะ งานไฮไลท์สวยๆเนาะอันนี้ก็จะมีหลายสีนะคะเนี่ยพี่ปอเปิ้ลเอามาให้ดูเนาะเดี๋ยวเราจะติดให้ดูนะคะว่าตัวไฮไลท์ของเรานะคะจะเป็นงานพรีเมียมเลยนะคะ คือพรีเมียมแบบไหนคุณภาพของตัวเส้นไหมที่เราใช้อ่ะก็คือที่เราคัดเลือกมาเนาะมันจะเป็นไหมที่แบบว่าเหมือนผมจริงมากนะคะ แล้วสามารถที่จะรีดไปกับหัวของเราได้เลยอย่างผมสั้นๆแบบนี้พี่ปอเปิ้ลไปทำสีผมมาด้วยเนาะก็จะเป็นอีกลุคนึงนะคะ ผมสั้นวงการนี้เข้าแล้วออกยากมากนะคะ <laughs> ก็จะเป็นแบบน่ารักใสๆไปเนาะอายุ 43 แล้วนะคะ เราก็จะอยากแบบอยากจะมีสีสันแบบความสดใสน่ารักกันสักนิดนึงเนาะเราก็เนี่ยค่ะ เราอยากได้ไฮไลท์เนาะคือหลังจากที่ทำสีแบบจริงๆอะจุดประสงค์ของการทำสีอะคือเราก็ต้องการปกปิดผมขาวของเราซึ่งอายุเราเยอะแล้วเนาะมันก็ไปตามวัยตามกาลเวลาเนาะมันเป็นเรื่องปกติแล้วเราโชคดีอยู่อย่างก็คือ เราเกิดในยุคของแฟชั่นนะคะ การที่เรามีผมหงอกมันเป็นเรื่องที่เป็นปกติสำหรับพี่ปอเปิ้ลมากนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นยุคสมัยที่ไฮไลท์สีควันบุหรี่มาแรงนะคะ แล้วก็แบบคือการที่เราจะหงอกอะมันเป็นอะไรที่ชิลมากแล้วก็คือจริง ๆ ถ้ามันหงอกเยอะๆพี่ปอเปิ้ลก็อยากจะปล่อยให้มันเป็นแบบไฮไลท์ไปเลย โดยที่ไม่ต้องไปทำสีและไม่ต้องไปติดไปอะไรแบบนี้นะคะเนี่ยคือพี่ปอเปิ้ลจะให้ดูนะคะว่างานที่ตัวช่อไฮไลท์ของเรานะมีหลายสีนะคะ เดี๋ยวจะติดให้ดูนะคะ อย่างตัวนี้เนาะที่พี่ถืออยู่ อันนี้จะเป็น two-tone นะคะปลายจะเป็นสีบรอนซ์สวยมากเลย แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นสีแบบน้ำเงินนะเนาะออกฟ้าๆเนาะเวลาเราติดแบบไหนก็แค่เปิดผมขึ้นแค่นี้ค่ะ ติดเองได้เลยนะเนี่ย แค่นี้เราก็มีสีผมแบบที่เป็นแบบแฟชั่นสวยๆเก๋ๆไปกับหัวของเราแล้วนะคะ จะติดกี่ชิ้นก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลย อันนี้พี่ก็ติดเดี๋ยวเอาสีชมพูบ้างนะคะ ติดง่ายๆนะคะ แล้วก็ใช้ได้นานด้วย แล้วก็โดนความร้อนโดนอะไรได้ด้วย จะรีดจะม้วนอะไรก็ได้นะคะ เนี่ย คืออย่างผมสั้นๆแบบเนี้ย อันนี้วันนี้ก็จะแบบคือขออนุญาตนั่งแบบฟรีสไตล์สบายๆกันแล้วกันเนาะแบบว่าชิลๆไปนั่งติด <laughs> ตัวไฮไลท์ที่หน้าร้าน คือเราก็เปิดผมขึ้นไม่ต้องเปิดเยอะค่ะ ก็คือจะติดสีอะไรก็เอาที่สบายใจไปเลยหนึ่งหัวมีกี่สีก็ได้ คืออย่างจริง ๆ แล้วว่าหัวหนึ่งอ่ะเราติดแค่6ชิ้นอ่ะก็สวยแล้วนะคะ แต่พี่ปอเปิ้ลก็เป็นคนที่แบบชอบติดข้างหน้าเพราะผมเราสั้นเนาะเราก็ติดไปค่ะ จะติดสีอะไรก็ได้เนี่ยค่ะ ติดไปปุ๊บเราก็หวีนะก็จะกลายเป็นคนที่มีผมสีสันสวยงามโดยที่เราไม่ต้องไปทำสีทำอะไรเลยนะคะ แล้วก็เราก็ตัดนะคะเนี่ยตัดให้มันเท่ากันกับผมของเราไปเลย